สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC Gamer มิจุดครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่อัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Garena Free Fire แล้วก็มาสอนรับของฟรีได้ยกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันดีกว่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆของเกม Garena Free Fire ครับ เอาล่ะ เราไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะ ถ้าดูไม่จบจะไม่รู้เรื่องนะครับว่ามีอะไรแจกฟรีแล้วก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ถ้าไม่ดูพลาดแน่นอนครับไป
ไม่เป็นไรเข้าใจดี ให้เธอให้เขารักกันให้ตายไปเลย
เติม 1 เพชรรับตัวละครออโทใหม่นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายน กล่องสุ่มนะครับ ราคา 25 เพชรนะครับผมในชุดนี้เซตนี้จะมีชุด และก็ของแรๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราได้จับจองกันนั่นเอง แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกของฟรีนะครับ เริ่มล็อกอินตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง 24 พฤศจิกายนนะครับแจกฟรีสกินปืนถาวรเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาในเกมครบ 5 วัน ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 พฤศจิกายนนะครับ อย่าลืมมาล็อกอินกันนะ สำหรับกิจกรรมการแจกของฟรีนะครับเพื่อนๆจะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆจะมีกิจกรรมใหม่ก็คือ Free Fire Show Off Special พรุ่งนี้มีไลฟ์มิวสุภสิทธิ์กับทีมแชมป์ Free Fire Pro League Season 5 นะครับผม e Arena มันต้องดูแจกไอเทมเพียบนะครับผมก็จะแจกพวกสกินถาวรนะครับผมสกินปืนแฟชั่นถาวร บัตรสุ่มนะครับผมบัตรสร้างห้องแล้วก็กล่องสุ่มสกินปืนนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรแจกบ้างนะครับผมแล้วก็ของรางวัลที่เขาแจกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตัวแรกจะเป็นชุดทาโกะมอนสเตอร์นะครับเพื่อนๆชุดทาโกะมอนสเตอร์นะครับผมจะเป็นสีชมพูเป็นรูปช้างนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับน่ารักมากๆนะครับผมทาโกะมอนสเตอร์จะดูดให้หลุดไปได้เลยนี่ครับซ่อนเกราะและซ่อนหมวกด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีพวกบัตรสุ่มนะครับเพื่อนๆที่เป็นบัตรสุ่มสกินปืน Weapon Royale แล้วก็ Diamond Royale นะครับผมแจกฟรีๆเลย แล้วก็จะมีเป็นบัตรสร้างห้องแจกด้วยนะครับเพื่อนๆบัตรสร้างห้องนี่ก็จะแจกเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นกล่องสุ่มสกินปืนแล้วก็สกินปืนถาวรนะครับเพื่อนๆสำหรับสกินปืนที่เขาแจกนะครับผมจะมีอยู่ 3 ตัวก็คือซองควงนะครับ2เซตนะครับแล้วก็กล่องสุ่มสกินปืนซองควงนี่นะครับผม Tropical Pirate นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น stat ก็ damage บวก1ระยะลบ1แม่นยำบวก1นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีซองม่วงนะครับผมหรือว่าซองแรปเปอร์นะที่มีอัตราการยิงบวก2ความเร็ว reload บวก1แม่นยำลบ1นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโกงพอสมควรเลยนะครับผมแจกฟรีๆเลยนะครับเป็นกล่องสุ่มนะ แล้วก็จะมีเป็น VSS นะครับเพื่อนๆ VSS ตัวนี้ก็จะเป็น damage บวก2ระยะลบ1นะครับแจกฟรีๆเลย แล้วก็จะเป็นกล่องสุ่ม เอ้ยไม่ใช่โทษที ไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับ เป็น skin ปืนเกอีชาเลยนะครับเพื่อนๆ skin ปืนเกอีชาก็เป็น damage บวก1อัตราการยิงบวก2แม่นยำลบ1นะครับ แจกฟรีๆถาวรเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้แจกเป็นกล่องสุ่มนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าจะแจกยังไงนะครับ สามารถไปรับชมไลฟ์สดได้ที่ช่องทาง Facebook และ YouTube Garena Free Fire Thailand นะครับ และแล้วก็มาถึงนะครับช่วงเวลาแห่งการ Booyah เหลือระยะเวลาอีกประมาณ 1 วันเต็มๆนะครับ เกี่ยวกับ Booyah แล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในส่วนของ Booyah Day นะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ธีมแฟชั่นนะครับธีมแฟชั่นของรอบนี้นะครับผมจะมาในส่วนของรูปแบบ Alpha Flame Ball นะครับเพื่อนๆ เป็นของใหม่ สีใหม่ สีฉูดฉาด เน้นเอฟเฟกต์ไฟ และก็มีแฟชั่นที่มาพร้อมในธีมของ Booyah Day 2021 ด้วยนะครับ และก็นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผมมีของสะสมด้วยสำหรับของสะสมเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ามี 2 อย่างที่เจ๋งๆนะครับ นั่นก็คือ skin หมัดครับเพื่อนๆ skin หมัดนะฮะ skin หมัด Booyah Day ครับ นี่ครับผมสวยมากๆ และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ มีเสียงตอนชกด้วยครับเพื่อนๆฟิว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 โอ้ผมหยอกผมหยอกมันโดนลิขสิทธิ์อ่ะผมเอาใส่ให้ดูไม่ได้ทุกคน <laughs> แม่ก็เรียกได้ว่าเป็นของสะสมคุ้มค่าแก่การเก็บซะเหลือเกิน และก็ต่อมาเป็น skin ปืน MP40 Evo นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะเห็นกันแล้วแหละนะครับ ในเกม Garena Free Fire Serve ไทยของเราเนาะ ต่อมาก็จะเป็นพวก skin และก็แฟชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็ item ต่างๆนะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเก็บสะสมแฟชั่นเซ็ตของ Booyah Day นะครับ สามารถเก็บสะสมแล้วก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมนะ รู้สึกว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยนะครับ จะเริ่มวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี่แหละนะครับผมนะจะเป็นวันเสาร์นะครับ คิดว่าจะเริ่มวันเสาร์แล้วก็ยาวไปถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเก็บสะสมแฟชั่นหรือของต่างๆเนี่ยรีบเก็บสะสมนะครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ ยังมีมินิเกมใหม่ด้วยนะครับผมให้เราไปลองเล่นกัน เพื่อเก็บสะสมแฟชั่นและก็ skin ต่างๆนะครับผมให้สายฟรีอย่างเราๆเนี่ยได้มาร่วมสนุกกัน แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมของสะสมเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับ Booyah Day 2021 นะครับ และต่อมานะครับผมจะมาพูดในส่วนถึงตัวละครใหม่นะครับ มีหลายคนนะครับคอมเมนต์ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าพี่ครับพี่ครับสรุปแล้ว GM แจกตัวละครฟรีจริงหรือเปล่า ในส่วนนี้นะครับผมนะผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามีการแจกฟรีจริงๆนะครับผมและแจกฟรีก็คือตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างเลออนนะครับหรือว่าลีออนนะครับแจกฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์ แจกจริงๆนะครับซึ่งตัวละครลีออนหรือว่าเลออนนะครับก็คือตัวละครที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี่แหละนะครับผมครับสำหรับตัวละครลีออนนะครับหรือว่าเลออนนะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมในธีมของ Booyah Day นั่นเองนะครับแล้วถามว่าจะแจกฟรีตอนไหนล่ะพี่อันนี้เนี่ยนะครับผมขอยืนยันแล้วก็ตอบได้เลยนะครับผมนะว่าวันที่ 20 พฤศจิกายนตัวละครลีออนรับฟรีนะครับผมนะสังเกตดูครับด้านล่างซ้ายมือครับเพื่อนๆ GM ได้มีการบอกใบ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับล็อกอินวันที่ 20 พฤศจิกายนรับตัวละครลีออนฟรีสำหรับตัวละครลีออนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับความสามารถและก็ skill ของเขานะครับผมมีชื่อว่า Buzzer Beater ความสามารถก็คือฟื้นฟู HP ทุกๆ 5 หน่วยหลังสิ้นสุดการต่อสู้นะครับหรือถ้าอัพเต็มนะครับจะฟื้นเลือดสูงสุด 30 HP หลังจบการต่อสู้หรือว่าหลังสิ้นสุดการต่อสู้นะครับเอาง่ายๆเลยตัวละครตัวนี้ผมสรุปสั้นๆเลยคือถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับหนีออกมาจากการต่อสู้หรือว่าแบบโดนยิงอยู่เงี้ยแล้วหนีออกมานะครับผมหรือว่าวิ่งหนีออกมามันจะได้เลือดเพิ่มฟรีๆ 30 HP ครับ แต่ถ้าเลือดเต็มอยู่ล่ะทำยังไงถ้าเลือดเต็มอยู่ก็จะไม่เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือดเต็มจะไม่เพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลือดไม่เต็มเนี่ยหรือว่าเลือดลดอะแต่ว่าผมว่าเวลาเราโดนยิงเงี้ยเลือดมันก็ต้องลดอยู่แล้วแหละนะครับแล้วถ้าหนีออกมาได้เนี่ยจะได้รับเลือดสูงสุดถึง 30 HP ย้ำนะครับว่าแจกฟรีโคตรดีอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ทีนึงคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาเพื่อนพี่น้องไปแล้วนะครับถ้าใครชอบของฟรีอัปเดตข่าวสารต่างๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ